เหมราช บทที่สี่ ปุรณินมองหล่อนเหมือนเห็นเด็กเลี้ยงแกะยืนอยู่ต่อหน้า ริมฝีปากหยักสีสดเหยียดยิ้มจนเห็นฟันสะอาด ใบหน้าของเขาสว่างขึ้นทันตา แต่ขจารินกลับเสียดายว่าเขาควรจะใส่ความจริงใจลงในรอยยิ้มนั่นสักนิด และทุกอย่างจะลงตัวสมบูรณ์ทีเดียว เธอเป็นเพื่อนกับอลันและซินเทียใช่ไหม ขจารินเบิกตาเล็กน้อยก่อนพยักหน้ารับ ค่ะ สีหน้าของปุรณินค่อยคลายความเคร่งเครียด น้ำเสียงเริ่มอ่อนโยน เมื่อเอ่ยว่า ถ้าเช่นนั้นเธอก็คือเพื่อนของฉัน บางสิ่งบางอย่างในน้ำเสียง หรืออาจเป็นเพราะเขาหยาบคายกับหล่อนตั้งแต่เริ่มต้น เมื่อเขาเปลี่ยนมาพูดดีๆด้วยสักครั้ง เลยทำให้ขจารินเกือบลืมโกรธ หล่อนมองตอบเขากึ่งกล้ากึ่งกลัว ฉันจะติดต่ออลันให้เอง เขาจะได้ไม่ตกใจ แต่ขอเวลาให้ฉันพบพ่อซะก่อน ส่วนเธอมานี่เถอะ มือเอื้อมมาแตะไหล่ในลักษณะโอบไกลๆ ปุรณินพาหล่อนเดินข้ามมาอีกฟากหนึ่งของห้อง ขจารินเพิ่งสังเกตเห็นประตูเชื่อมระหว่างห้องถัดไป ซึ่งฝังอยู่ในผนังแนบเนียนราวกับเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเขาก็ผลักประตูให้เปิดกว้าง เธอจะพักที่ห้องนี้ เมื่อไฟสว่าง ขจารินแทบจะกลั้นหายใจ เพราะหล่อนไม่เคยเห็นห้องนอนที่งามวิจิตรเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ห้องที่ปูลาดด้วยพรมเนื้อดี สีฟ้าหม่นแกมเทา เข้ากันได้ดีกับผนังสีเขียวนกยูงแกมทอง ซึ่งไม่ใช่วอลเปเปอร์ หากเป็นการเล่นสีจากแปรง หรือแม้แต่พู่กันจากจิตรกรมือเอก หล่อนรู้จักการผสมสีเขียวเหลือบเช่นนี้มาก่อนจากภาพเขียน ยูงทองในแกลเลอรี่ ภาพที่มีความยาวจากแสงไฟจากโคมระย้า ส่องกระทบสีทองของนกยูง ก่อให้เกิดประกายระยิบระยับ ราวกับเคลื่อนไหวได้ ขจารินยกมือทาบอกยังไม่รู้สึกตัว Golden Peacock งาม งามเหลือเกิน คิ้วชายหนุ่มขมวดเข้าหากันเล็กน้อย ขณะถามอย่างไม่แน่ใจ เธอเคยเห็นรูปนี้ ค่ะ ฉันนึกว่าคุณขายมันไปซะแล้ว เพราะรู้สึกว่าตอนนั้นใครๆก็ฮือฮากันมาก ฉันไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีวาสนาได้เห็นมันอีกครั้ง เขามองหล่อนนิ่ง แต่หล่อนช่างไม่รู้ตัว เพราะสายตาที่แสดงออกถึงความชื่นชมเปี่ยมล้น จ้องจับภาพเขียนเหนือเตียงนอนไม่วางตา ปุรณินรู้ว่าหล่อนชื่นชมด้วยใจจริง ไม่มีการเสแสร้งเพื่อเอาใจ เขาคิดว่าเขาดูออก ในตาโตสุกใสอย่างนั้น ถ้าโกหกเขาคงจับได้ นาตาชา คะ ฉันถามว่าเธอชื่ออะไร ดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักฉันเพียงข้างเดียวใช่ไหม ขจารินค่ะ ตอบเร็วหน้าเก้อเล็กน้อยเมื่อเห็นเขาไม่ยอมหันหน้าไปทางอื่น แต่เพื่อนๆมักเรียกฉันว่าแจนง่ายหน่อยสำหรับผู้ที่ไม่ใช่คนไทยและนั่นก็เป็นชื่อเล่นของฉันด้วย ฉันเป็นคนไทยเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยนานเท่าคนอื่นฉันว่าขจารินฟังเพราะดีแต่ฉันจะเรียกเธอว่าแจน ก็ได้ค่ะ ฉันจะให้เธอพักที่ห้องนี้แต่ไม่ใช่เพลินดูรูปจนไม่หลับไม่นอนตู้เสื้อผ้าอยู่นั่น เขาชี้มือบอกให้รู้ เสื้อผ้าข้างในเธอหยิบใช้ได้ทุกชุดห้องน้ำอยู่ถัดไปทุกอย่างในนั้นเป็นของใหม่เธอคงไม่รังเกียจฉันจะต้องไปเสียทีไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้อ๋อไม่ต้องห่วงว่าจะต้องตื่นแต่เช้าหรอกนะ ที่นี่เขากินอาหารเช้าไม่เป็นเวลาใครตื่นก่อนกินก่อน กดออดลงไปเขาจะยกมาเสิร์ฟให้บนห้องเพราะฉะนั้นทำตัวตามสบาย เขาหันหลังกลับโดยไม่มีการอ้อยอิงออกไปทางเดียวกับที่เขาเข้ามาปล่อยให้หล่อนอยู่คนเดียวในห้องยูงทองของเขา ซินเทียคุณอยู่ไหนนะฉันอยากให้คุณมาเห็นเหมือนกับที่ฉันเห็นอยู่ในขณะนี้ยูงทองของปุรณินสวยงามยิ่งกว่าเจ้าหญิงและนกยูงของตาเจมส์วิสเลอร์ ในสถาบันสมิธโซเนียลซะอีก ปีเตอร์ของคุณนี่ช่างไร้กาจเสียจริงและฉันก็ช่างเป็นคนที่โชคดีอะไรเช่นนี้ ลีเมผุดลุกผุดนั่งไม่เป็นสุขอยู่ในห้องส่วนตัว บางสิ่งบางอย่างทำให้หล่อนนอนไม่หลับอาจจะเป็นเพราะการกลับมาของเจ้าสัวโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ซ้ำกลิ่นอายของผู้ชายคนนั้นก็เดินเข้ามาอย่างพยองทุกครั้งไป ที่สุดลีเมลุกจากเตียงหล่อนดึงเสื้อคลุมแพรเลื่อนมาปกปิดชุดนอนล่อแหลมที่หล่อนรู้อยู่แก่ใจว่าไม่ได้สวมใส่เพื่อเจ้าสัว ซกเตียงเข้ามาในห้องเงียบๆหล่อนเหมือนนกเขาแมวที่ไม่ยอมหลับนอนเพียงเพราะต้องการปรนนิบัตินายหญิงของบ้าน คุณทำไมยังไม่นอน ถามเสียงเรียบสีหน้าไร้ความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นหล่อนวางถาดเงินบรรจุชุดชาฝรั่งลงบนโต๊ะแล้วยืนตัวตรง แกก็รู้นี่ว่าทำไมไม่งั้นแกจะเข้ามาในนี่หรืออ้าวแล้วทำไมไม่รินน้ำชาอีกล่ะ จะถามก่อนว่าคุณจะรับชาฝรั่งหรือเปล่าเพราะเรากำหนดได้ว่าจะให้อ่อนให้แก่กลัวคุณนอนไม่หลับเลยไม่ชงชาจีนมาให้ ปากพูดแต่เตรียมผสมชาคล่องแคล่ววางถุงชาในถ้วยกระเบื้องลายดอกไม้รินน้ำร้อนจากกาพอชาละลายเป็นสีอ่อนก็ดึงถุงชาขึ้นผสมน้ำตาลเพียงช้อนชาเดียว ก่อนยกจานรองถ้วยส่งให้มันไปหาเจ้าสัวหรือยัง คำว่ามันเป็นสิ่งที่รู้กันซกเตียงพยักหน้า สวนกันตอนที่เดินมาหาคุณ แล้วผู้หญิงล่ะ เป็นคำถามที่บอกความเหยียดหยามโดยเปิดเผยสาวใช้สั่นศีรษะ ไม่เห็นไปด้วยกัน นี่เป็นครั้งแรกนะที่มันเอาผู้หญิงเข้าบ้าน หรือเป็นเพราะมันลำพองใจพ่อมันมาใครก็ทำอะไรไม่ได้ฉันละเจ็บใจเสียจริงมันไปแล้วไม่ยอมไปเลยกลับมากวนประสาทอยู่ได้โดยเฉพาะยังพาอีพวกผู้หญิงหน้าเงินเข้ามาให้เป็นเสนียดบ้านคอยดูนะฉันจะต้องพูดเรื่องนี้กับเจ้าสัวให้ได้ เจ้าสัวจะฟังคุณพูดหรือ เป็นคำถามที่เหมือนกับเตือนสติไปด้วยในตัวลีเมอึ้งไปเล็กน้อย ยังไงก็ต้องพูดเพราะถึงแม้เราจะต่างคนต่างอยู่แต่ฉันก็ยังคงเป็นเมียตามกฎหมาย นายปีเตอร์ก็เป็นลูกตามกฎหมายเหมือนกัน ซกเตียงพูดตรงเสียจนลีเมสะดุ้งหล่อนให้ข้อคิดที่ลีเมลืมไปแล้วว่าเจ้าสัวรับปุรณินเป็นลูกบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายเขามีสิทธิ์ในทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเดียวกับลูกหลานคนอื่นๆ หรืออาจมากกว่าเพราะความที่เป็นลูกรักซึ่งทุกคนต่างรับรู้ อีกอย่างเจ้าสัวคิดว่าคุณทำร้ายจิตใจนายปีเตอร์ ซกเตียงผู้ไม่พูดพร่ำเพรื่อแต่กับเจ้านายที่หล่อนฝากผีฝากไข้หล่อนจะเป็นคนให้ความเห็นในสิ่งที่ลีเมอาจหลงลืม ฉันไปทำอะไรมัน ลีเมกระแทกเสียงซดน้ำชาเบาๆ แกมันพูดไม่รู้เรื่อง ซกเตียงหน้าไม่เปลี่ยนสีคำพูดสงบราบเรียบราวกับพูดคุยเรื่องปกติธรรมดาที่สุด เจ้าสัวคิดว่าคุณเป็นคนฆ่าเมียนายปีเตอร์ น้ำชาในถ้วยกระชอกเมื่อลีเมกระแทกมันกับจานรองแก้วผลักไสไปไกลตัวมือไม้สั่นสีหน้าเผือด มันเป็นอุบัติเหตุ ฆาตกรรมที่เหมือนอุบัติเหตุ ซกเตียงแย้ง ลีเมถลันจากเก้าอี้เหวี่ยงมือขวาเข้าที่แก้มกึ่งกกหู จนซกเตียงเซไปทันที แม้แต่แกก็คิดเช่นนี้หรือ ซกเตียงสั่นศีรษะสีหน้าไม่เปลี่ยนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หล่อนกลายเป็นเครื่องระบายโทสะ ความเจ็บปวดภายนอกไม่เท่าไรเมื่อเทียบกับอาการร้าวลึกในหัวใจของทาสผู้ภักดี น้ำใสรื้นขึ้นมาเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อกระพริบตาก็จางไป ไม่ใช่แต่คนอื่นๆต่างหากโดยเฉพาะนายปีเตอร์แล้วก็เจ้าสัว นายปีเตอร์ไม่พูดกับคุณตั้งแต่เกิดเรื่องใครๆก็รู้ว่าเขารักเมียเขามากแค่ไหนเจ้าสัวก็เหมือนกัน ไม่งั้นเจ้าสัวคงไม่ยกเกาะกลางทะเลสาบให้เขาฝังเมียหรอก ลีเมเซไปนั่งเก้าอี้ตามเดิมหล่อนยังคงกลัวเหมือนเดิมหากความกลัวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องกล่าวหาที่ซกเตียงพูดขึ้น แต่เป็นเรื่องที่เจ้าสัวยกผืนดินส่วนหนึ่งในบ้านหลังนี้ให้แก่ปุรณินเพื่อเป็นสุสานฝังร่างเมียรักของเขา เจ้าสัวซื้อภูเขาทั้งลูกสร้างบ้านหลังนี้ด้วยเงินเพียงหยิบมือเดียวจากจำนวนทรัพย์สิน และกิจการที่แผ่กว้างไปไกลหลายประเทศลีเมพึงพอใจกับความร่มรื่นเขียวชอุ่มราวกับมีคนทำนุบำรุงได้เหมือนวนอุทยานหล่อนเคยขึ้นมายืนบนสวนที่สูงที่สุดซึ่งไม่เคยร้อนเพราะมีลมโกรกอยู่ตลอดเวลา ด้านหนึ่งเมื่อมองลงไปคือสีเขียวมรกตที่ต่อเนื่องไปยังเมืองชายทะเลหลายต่อหลายแห่งหล่อนชอบแผ่นดินเรียบที่มีหญ้านุ่มเขียวขจีแผ่กว้างไปจนถึงทะเลสาบน้ำนิ่ง ล้อมเกาะกลางหนาแน่นด้วยต้นสนสูงรกเรื้อ ริวชอบที่นี่จังเลยค่ะอากาศดีข้างล่างมีทะเลข้างบนมีทะเลสาบถ้าอาคังได้อยู่ที่นี่เขาคงหายวันหายคืนแน่ ลีเมบอกเจ้าสัวเมื่อเขาพาหล่อนมาดูที่เป็นครั้งแรกแต่หล่อนก็เกือบสะอึกเมื่อเจ้าสัวบอกว่า นั่นสิปุรณินก็พูดอย่างนี้เหมือนกันเขาอยากให้น้องชายของเขาได้อยู่ที่นี่เป็นธรรมชาติอย่างนี้ปุรณินเคยมาแคมป์ที่นี่เขาว่ากลางคืนจะมีกวางมีเก้งมาเดินเล่นแสงจันทร์เกาะนั่นไม่มีทางเชื่อมหรอกนะต้องพายเรือจึงจะถึง ริวนึกว่าพวกเรียวเตอร์เป็นคนหาที่ให้เจ้าสัวซะอีก ปุรณินต่างหากเขาเรียนเมืองนอกท่องเที่ยวไปทุกแห่งเขาชอบที่นี่โดยเฉพาะที่ทะเลสาบเขาเคยมาพายเรือเล่นบ่อยๆ อ๋อ หมายความว่าถ้าเจ้าสัวจะซื้อที่นี่ปลูกบ้านก็เพราะเสี่ยเล็กชอบ ลีเมกระเงากระงอดแต่เจ้าสัวไม่สนใจ ใครชอบจะเป็นไรไปสร้างบ้านขึ้นมามันก็ต้องอยู่ด้วยกันฉันจะเปิดบริษัทที่นี่ให้จามอนมาอยู่ด้วยเพราะที่เมืองไทยคนคุมมีมากแล้วแบ่งกันออกมาคุมนอกประเทศบ้างอีกอย่างอาคังอยู่เมืองร้อนไม่ถูกกับโรคที่เป็นอยู่หมอก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้มาอยู่ที่อากาศหนาวดีเหมือนกันไม่ต้องบินไปบินมาให้เสียเวลา ริวก็ต้องมาอยู่กับลูก ใจหล่อนเต้นตั้งแต่รู้ว่าจามอนจะถูกส่งตัวออกมานอกประเทศด้วย แล้วใครจะอยู่กับเจ้าสัวล่ะคะ เธอก็ต้องเลือกเอาระหว่างฉันกับลูก มีแม่คนไหนกล้าทิ้งลูกแต่ริวมาเสียคนเจ้าสัวก็ยิ่งสบาย หล่อนทำเป็นว่ารักเขาเต็มประดาเจ้าสัวยิ้มเย็นๆแบบเดิม เราต่างก็สบายด้วยกันทั้งสองฝ่ายเธอไม่จำเป็นต้องปรนนิบัติฉันไม่ดีหรือ ในความเยือกเย็นของเจ้าสัวลีเมอยากรู้ว่าเขารู้อะไรบ้างแม้ว่าเขาจะปล่อยวางมานานแล้วแต่ลีเมรู้ดีว่าในลักษณะของคนแก่ที่ต้องพึ่งรถเข็นเจ้าสัวคังเฉียวยังคงมีพิษสงรอบตัว แล้วบ้านหลังนั้นก็ปลูกสร้างขึ้นกว่าจะเสร็จสมบูรณ์กินเวลาสองปีเต็มโดยที่ลีเมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่น้อยทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าสัวเป็นคนจัดการแต่ลีเมเชื่อว่าเขาได้ปุรณินเป็นคนแนะนำทุกขั้นตอน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าสัวถึงหลงมันนัก ความที่ปุรณินได้แทบทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นความประสงค์ของเขา ทำให้ลีเมเริ่มอิจฉาลึกๆและความอิจฉานั้นก็ทบทวีขึ้นทุกขณะตลอดระยะเวลาที่ผ่านไป ทำไมเธอถึงพูดอย่างนั้นล่ะ จามอนถามในคืนวันหนึ่งที่เขาและหล่อนเสพสุขด้วยกัน เธอไม่เห็นความแตกต่างหรอกเจมเพราะเธอเป็นผู้ชายแต่ฉันรู้ฉันว่ามันผิดธรรมดาเจ้าสัวรักมันมากยิ่งกว่าลูกในไส้ให้มันทุกอย่างเหมือนกับว่าจะพยายามทดแทนหรือเคยเป็นหนี้กันมาตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์ คิดมากไปหรือเปล่า ฉันต้องคิดมากเพราะเธอไม่คิดอะไรเลย ฉันคิดถึงเธอยังไงล่ะลีเม ไม่พอหรอกเธอต้องหัดคิดให้มากกว่านั้นอย่าลืมเรายังมีอาคัง อาคังเป็นลูกเธอ จามอนพูดอย่างหมางเมิน ทำไมจะต้องกลัวไปด้วยเฮียเขาไม่ปล่อยให้ลูกเขาลำบากหรอกนา แต่เธอรักฉันใช่ไหมเจม เมื่อรักฉันก็ต้องรักลูกฉันด้วยฉันไม่มีวันยอมอยู่กับคนที่ไม่รักลูกฉันเป็นอันขาดวันหนึ่งเจ้าสัวจะต้องตายไปแล้ววันนั้นอาคังก็จะกลายเป็นลูกของเธอ จามอนนิ่งในโลกนี้เขารู้แต่ว่าเขารักลีเมจนกระทั่งไม่มีหัวใจเผื่อแผ่ให้ใครแต่ลีเมกลับรักลูกของหล่อนมากกว่าเขา ฉันอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้จริงๆและอยากให้อาคังเป็นเจ้าของบ้านนี้เพราะเขาก็รักบ้านเท่าๆกับฉันแต่ฉันกลัวฉันไม่แน่ใจทุกคนอยู่ที่นี่รวมกันแม้แต่เจ้ากาฝาก มันไปไปมามาเดือนหนึ่งเห็นหน้ามันไม่กี่ครั้งแต่นั่นแหละมันเรียนจบแล้วฉันได้ยินว่ามันกำลังจะแต่งงาน จริงหรือเธอรู้ได้ยังไง สงบอกเดือนหน้ามันจะพาผู้หญิงคนนั้นไปหาเฮียที่เมืองไทย แล้วถ้าเขาแต่งงานกันแล้วเขาจะอยู่ที่ไหน ที่นี่ละมัง จามอนตอบอย่างไม่สนใจ บ้านนี้อยู่กันสิบครอบครัวก็ไม่เดือดร้อนไม่ได้ ลีเมผวาลุกจากที่นอนด้วยความตกใจมิใหญ่ที่จามอนจะรั้งร่างหล่อนกลับไปในอ้อมกอดตามเดิม ถ้ามันอยู่นี่มีลูกมีหลานก็เหมือนต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาฝังรากลึกกว่าเดิมจะถ่ายถอนก็ยากอาคังยังเล็กอ่อนแอไม่รู้ว่าชาตินี้เขาจะได้แต่งงานมีลูกหลานสืบสกุลหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นปุรณินก็ต้องเอาทุกอย่างไปจนหมดอาคังคงไม่เหลืออะไรเลย เท่านี้เองหรือลีเมสิ่งที่เธอกลัวหัวใจเธอมีอยู่สิ่งเดียวคือลูก อาคังเป็นหัวใจและวิญญาณของฉัน หล่อนตะคอกใส่หน้าเขาด้วยสำเนียงเดียวกันความโกรธลบหน้าตางดงามจนแทบสิ้นสวย เขาต่อสู้เพื่อตัวเองไม่ได้เพราะเขาอ่อนแอเกินไปฉันจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อลูกเขาจะได้สบายไม่เดือดร้อนเธอไม่รู้หรอกเจมว่าไอ้ปีเตอร์มันมีแผนสูงมันจะฮุบทุกอย่างแต่มันทำอย่างระมัดระวังไม่ให้ใครรู้หรือสงสัยดูกันง่ายๆระหว่างเธอซึ่งเป็นน้องในไส้กับมันเจ้าสัวยังรักมันมากกว่าเธอนี่นา อารมณ์อ่อนหวานแทบจะละลายไปด้วยคำพูดประโยคนั้นจามอนมีปมด้อยอยู่แล้วเขาไม่ต้องการให้มีคนมาจี้จุดอ่อนความรักระหว่างเขากับลีเมยังมีอาคังเป็นตัวกลางเป็นก้างชิ้นใหญ่ทีเดียวแล้วปุรณินก็แต่งงานกับเด็กสาวรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยเดียวกันหล่อนเป็นลูกครึ่งไทยจีนซึ่งบิดาเป็นผู้ที่สนิทสนมคุ้นเคยกันดีกับเจ้าสัวแม้เขาจะไม่รวยล้นฟ้าแต่ฐานะมั่นคงเป็นปึกแผ่นทำให้เป็นที่ชื่นชมของเจ้าสัวอย่างยิ่ง วาลิยาสาวน้อยหน้าใสหล่อนไม่ใช่คนที่งดงามจนเลอเลิศแต่ความสดใสแช่มชื่นเหมือนดอกทานตะวันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเบิกบานมีชีวิตชีวาโดยเฉพาะกับชายหนุ่มที่ได้ชื่อว่าเป็นสามี ความสำคัญของลีเมถดถอยลงเสน่ห์ของวาลิยาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาปกคลุมจิตใจคนทั้งบ้านที่พร้อมจะยอมรับหล่อนเป็นนายหญิงของบ้านด้วยความเต็มใจทำให้ลีเมทนไม่ได้หล่อนกลัวจนแทบจะคลุ้มคลั่ง เขาไปไหนกัน หล่อนถามซกเตียงในขณะเที่ยงวันหนึ่งเมื่อต้องนั่งรับประทานอาหารเพียงคนเดียว ใครกันคุณซกเตียงทำหน้าสงสัยแล้วจึงพยักหน้าเมื่อลีเมบุ้ยปากไปที่เก้าอี้ด้านตรงกันข้าม หรือผัวเขามารับไปเที่ยว ไม่ใช่หรอกคุณคุณปีเตอร์ไปทำงานคุณวาลิยาไปหาหมอ ลีเมเลิกคิ้ว เป็นอะไรไปล่ะเมื่อวานก็เห็นยังดีๆ ไม่ได้เป็นอะไรคุณวาลิยาไปตรวจให้แน่ใจเธอคิดว่าเธอท้อง คำพูดประโยคนั้นเหมือนใครราดน้ำแข็งจากศีรษะถึงปลายเท้าจนลีเมรู้สึกเย็นเยือกไปทั่วตัว จริงหรือ สีดาเล่าให้ฟังซกเตียงหมายถึงคนใช้ส่วนตัวของวาลิยา คุณปีเตอร์ยังไม่ทราบเลยวันนี้ไปทำงานคุณวาลิยาสั่งสีดาไม่ให้เล่าให้ใครฟังเธอจะบอกคุณปีเตอร์เองเวลาคุณปีเตอร์กลับบ้าน วาลิยากำลังจะมีลูกลีเมนั่งนิ่งขึงลูกที่จะมาแบ่งความรักของใครต่อใครไปครอบครองอีกคนหนึ่งแล้วทีนี้อาคังของหล่อนจะเหลืออะไรลีเมยืนอยู่ด้วยความอดทนที่ชาลาชั้นบนซึ่งเป็นที่พักบันไดหินอ่อนทั้งสองข้างมาจรดกันหล่อนจะต้องเป็นคนแรกที่รับรู้ว่าวาลิยาท้องหรือไม่ ในที่สุดวาลิยาก็กลับมา ร่างโปร่งปราดเปรียวของหญิงสาวที่ถลาเข้ามาในห้องโถง แล้วกางแขนหมุนตัวไปรอบๆจนผมกระจายเป็นภาพของคนที่มีความสุขเปี่ยมล้น ลีเมแทบหายใจไม่ออกสังหรณ์ของหล่อนเป็นความจริง คุณริว วาลิยาหันมาเห็นหล่อนโดยบังเอิญหน้าใสๆนั้นมีรอยยิ้มกระจ่างจับตายิ่งนัก วาลิยามีข่าวดีจะบอกคุณริวค่ะข่าวดีจริงๆความเป็นสาวน้อยที่ผ่านพ้นการแต่งงานได้ไม่ถึงปีทำให้วาลิยามีความเก้อเขินที่จะร้องประกาศหล่อนวิ่งขึ้นบันไดรวดเร็วจนไม่กลัวตก เมื่อถึงวาลิยาเกาะแขนลีเมไว้แน่นมือของหล่อนเย็นเฉียบด้วยความตื่นเต้นพลางกระซิบบอก วาลิยากำลังจะมีลูกกับปีเตอร์ เหมือนเข็มร้อยเล่มทิ่มแทงเข้าหัวใจเหมือนใครเชือดเฉือนเนื้อออกเป็นชิ้นๆช่างไม่ยุติธรรมเสียเลยหล่อนยอมสละความรักที่มีต่อจามอนมาแต่งงานกับคนแก่คราวพ่อเพื่อผลประโยชน์แต่หนทางของลีเมไม่สะดวกเมื่อมีปูรณินอยู่ในเส้นทางต่อจากนั้นคือวาลิยาและมาบัดนี้ลูกของหล่อนและของเขา คุณริวดีใจกับวาลิยาไหมคะ เด็กคนนั้นบริสุทธิ์และช่างฉอเลาะหัวจิตหัวใจของหล่อนมีแต่ความใสสะอาดไม่เคยรับรู้ว่ามีความเกลียดชังของมนุษย์ซ่อนอยู่ในความมืดทุกหนทุกแห่งที่หล่อนย่างก้าวผ่านไป ดีใจสิดีใจด้วยมาก ลีเมตบมือที่เกาะแขนหล่อนเอาไว้เบาๆประกอบคำพูดเหมือนผู้ใหญ่ที่ปราณีเด็กอย่างไรอย่างนั้นหล่อนประสานสายตากับวาลิยาฝ่ายนั้นมีแต่ความชื่นชมยกย่องไม่เสื่อมคลายคล้ายวันแรกที่วาลิยาถูกแนะนำให้รู้จักนายหญิงของบ้าน คุณริวสวยจังเลยค่ะ ไม่ได้หล่อนจะยอมให้ความน่ารักของวาลิยาเข้ามาครอบคลุมจิตใจเหมือนที่หล่อนทำกับคนอื่นๆไม่ได้เป็นอันขาดลีเมจะต้องคิดถึงอาคังให้มากกว่านี้ ไปคุยกันต่อในห้องเถอะ ลีเมกลับเป็นฝ่ายจับข้อมืออีกฝ่ายหนึ่งไว้ข้อมือผอมจนกำได้รอบร่างโปร่งที่ดูระหงและเบาบางกว่าลีเมเสียอีกไม่ยากเลยอุ๊ย วาลิยาก้าวเร็วเกินไปจนเสียหลักหล่อนคว้ามือลีเมเอาไว้แต่ฝ่ายนั้นสะบัดหนีใบหน้าที่วาลิยามองเห็นเป็นครั้งสุดท้ายไม่ใช่ลีเมที่หล่อนเคยรู้จักมาก่อนเลยในชีวิต